สวัสดีครับรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ กับผมฉัตรชัยวณิธนานันท์นะครับเป็นเจ้าของโชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับประสบการณ์มากกว่า 22 ปีนะครับเราทำธุรกรรมทางด้านรถใช้แล้วนะครับเรามีทั้งพร้อมด้วยประสบการณ์ด้วยการรับประกันนะครับด้วยการรับประกันก่อนการขายและหลังการขายนะครับวันนี้ผมขอท่านผู้ชมไปชมรถดีๆจากรถบ้านคุณฉัตรชัยครับ พอละ
ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รถบ้านคุณฉัตรชัยนั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กันบุกอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดูในส่วนของตัวรถคันหนึ่งนะครับรถที่ราคาไม่ถึง 200,000 บาท เสียง 200,000 บาทว่าไม่ถึง 200,000 บาท คือใครอยากดูแล้วว่าเป็นรถอะไรนะครับบอกไว้เลยว่าตามมาดูกันเลยครับที่ผมกำลังพาทุกท่านมาดูนะครับนั่นก็คือ
สำหรับรถ
Nissan Tiida นั่นเองนะครับ Nissan Tiida ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับไม่ใช่ตัวราติโน่นะไม่ใช่ตัวราติโน่นะอันนี้คือจะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์ 1,800 ด้วยนะครับเป็นรถปี 2552 นั่นเองนะครับดูสภาพตัวรถกันก่อนนะครับนี่คือสีแล้วก็สภาพเดิมๆนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับดูสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็ยังเป็นสเกิร์ตเดิมๆอยู่นะในส่วนของตัวกันสาดฝนนะครับเราก็มีมาให้ด้วยนะอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับที่มาให้นะครับสปอยเลอร์หลังนะครับนี่ ดูกันเลยนะครับสภาพของเขานะยังโอเคอยู่เลยนะนี่ เครื่องยนต์ 1,800 นะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับกุญแจนะครับกุญแจของเขาจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนี่ครับ e-motorizing แบบนี้นั่นเองนะครับก็สามารถกดปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแต่นี่คือเราปลดล็อกกันแล้วนะก็มาดูภายในกันครับภายในของเขานะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะจะเป็นคล้ายๆเหมือนเบาะหนังนะครับตัดกับโครเมียมสีเงินนะตรงนี้นะเป็นเมทัลลิกสีเงินนะครับอ่ะ ดูสภาพเบาะครับ นี่ ถึงเป็นรถปี 2552 นะครับแต่สภาพเบาะก็คือ ยังใช้ได้กันอยู่ทีเดียวนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นตัวปรับและพับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็มีแป้นเหยียบที่เป็นแบบสปอร์ตด้วยนั่นเองนะมาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับผมก็ให้ดูเลขไมล์กันชัดๆเลยนะไม่จกตานะครับ 183,578 กิโลเมตรนะครับนี่คือให้เห็นกันเลยนะครับว่ารถคันนี้วิ่งมาเท่านี้นั่นเองพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะครับพร้อม airbag นี่เองนะครับตัวคอนโซลกลางนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องเสียง Kenwood นะครับแอร์สามารถปรับได้4ระดับนะครับแล้วก็เกียร์ เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับภายในเขาก็กว้างขวางกันทีเดียวนะเบาะด้านหลังนะครับสามารถพับเก็บได้ 60-40 นั่นทีเดียวนะครับแล้วก็สภาพยังถือว่าโดยรวมโอเคอยู่ทีเดียวนะครับในรถสภาพมือสองแบบนี้นะแล้วก็คือลูกค้ารักษาสภาพมาดีพอสมควรกันเลยทีเดียวใครนะครับที่สนใจเจ้าตัวนิสสันทีด้าคันนี้นะครับ 1,800 ทีด้าคันนี้นะก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยครับโชว์รูมของเรานะครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.นั่นเองนะครับจริงๆอยากจะให้ทุกท่านน่ะเข้ามาชมมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับถึงจะไม่ได้ชอบนิสสันทีด้าคันนี้นะครับเราก็มี แบรนด์อื่นๆนะครับให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Honda Toyota นะครับ Nissan Isuzu นะครับหรือว่า Mitsubishi นะครับ มาได้เลยนะครับมาที่โชว์รูมของเราโชว์รูมของเรามีแบรนด์หลากหลายให้ท่านเลือกกันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ บุ๊กก็ขอลากันไปก่อนสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับจากทางโชว์รูมของเรานะครับหรือว่าแคมเปญดีๆจากทางโชว์รูมของเรานะครับในช่องทาง Facebook นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด See First ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้บุ๊กแล้วก็ทางรถบ้านคุณฉัตรชัยขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ